ก็คือ มาแล้วพิจารณาได้สาระแล้วก็มีประโยชน์มากแต่ถ้ามองถ้าไม่เข้าใจเลยจะมองว่าเสโมธรรมดา
ครับ
แต่จริงๆแล้วแอบอิงด้วยธรรมะแฝงด้วยธรรมแล้วก็เป็น แฝงด้วยสาระธรรมทั้งหมดแล้วเรา
ถ้าดึงคนเข้าวัดด้วยสายธรรมตรงๆคนไม่เข้า
คือเคยทำมาครั้งหนึ่งแล้วโยมมาสวดมนต์สิจ๊ะแสดงธรรมไปเถอะเอาธรรมแท้ๆเลยนะแต่แรก50คนผ่านไปวัน30คนหลังจากนั้น20คนหลังจากนั้น15 คนจนเหลือ2คน
ครับ ครับ
ทำแท้ๆจะหายากมากงั้นเมื่อเรากลับใช้วิธีการบางอย่างเข้าไปก็คืองั้น
ครับ
อะไรก็ตามให้มันง่ายหน่อยถ้าเป็นอะไรนะที่คนสามารถแตะถึง อะไรนะแต่ต้องได้
ครับ
จับต้องได้
และมีและใช่จับต้องได้แล้วก็รู้สึกว่ามันง่ายดีอย่างนี้จ้ะแล้วค่อยขยับขึ้นขยับขึ้นมันเขาเรียกว่า
ครับ
อืม
ใช้สิ่งที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์มันก็ไม่ได้ยากในการที่จะทำอาจจะนำมาต่อยอดพิธีปฏิบัติเช่นหลวงพ่อพระราชวงศ์ยาง